รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โมเดิร์นไนน์ทีวีร่วมกับ บริษัทซุปเปอร์จิ๋วจำกัด สแน็คแจ็ค นมไฮคิว UHT น้ำผลไม้ตราทิปโก้ซุปเปอร์คิส ซูโม่ โตโร่ ทิวลี่ทวินเสนอ
ครับทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกับพี่ซุปและซุปเปอร์จิ๋วในภารกิจท้ากับทายครับวันนี้เราต้อนรับน้องๆและกองเชียร์จากโรงเรียนเซนต์โดมินิกครับ ภารกิจแรกของเราในช่วง Super Challenge นะครับพบกับภูมิและฟินครับ สวัสดีครับ นี่คือการกระโดดเชือกสามัคคีของแต่ละโรงเรียนเพื่อเฟ้นหาแชมป์ประจำเดือนนะครับสถิติจะเป็นอย่างไรไปชมกันนะครับ
เข้าสู่สัปดาห์ที่ 2 กับการค้นหาแชมป์ประจำเดือนมิถุนายน ด้วยกติกาที่ท้าทายบุคลากรในโรงเรียนทั้ง 22 คน รวมพลังกระโดดเชือกให้ได้จำนวนครั้งมากที่สุดใน 30 วินาที สัปดาห์ที่แล้วโรงเรียนมหาวีรานุวัฒน์ลงสนามเป็นทีมแรก และทำสถิติไปได้ 16 ครั้ง สัปดาห์นี้ไปที่โรงเรียนโสตศึกษาทุ่งมหาเมฆครับ
ต้องใช้สัญญาณมือครับเราก็ครูก็ต้องใช้ทั้งเสียงใช้ทั้งมือแต่เด็กเนี่ยเราจะให้ดูสัญญาณมือของเราครับมั่นใจครับ
มาดูว่าโสตศึกษาทุ่งมหาเมฆจะทำสถิติได้เท่าไหร่ ถ้ามากกว่า 16 ครั้งจะขึ้นนำทันที 10 ครั้งแล้วครับ เริ่มต้นได้ดีมาก ไม่มีสะดุดเลยครับ เวลาจะหมดแล้วครับจะได้เท่าไหร่ แล้วก็หมดเวลาครับโสตศึกษาทุ่งมหาเมฆแซงขึ้นนำด้วยสถิติ 23 ครั้งด้วยกัน สัปดาห์หน้ามาติดตามกันต่อห้ามพลาด ร่วมส่งเสริมพลังสามัคคีกับสแน็คแจ็ครสหมึกทรงเครื่องและหมึกสาหร่าย
Super Challenge ท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเรากระโดดเชือกครับ กระโดดเชือก10 ครั้งทันเวลาก่อนลูกโป่งแตกเข้ารอบครับเตรียมตัว จับเวลาครับ ห้าใหม่ครับโดดห้าใหม่ครับโดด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 โอ้โห แม่ไปชะงักจริงๆยังกระโดดได้นะครับเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ ภารกิจในช่วงซุปเปอร์ดรีมครับพบกับฟิบัสและฮามิสครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ การค้นหาสุดยอดนักฟุตบอลประจำเดือนจะสนุกแค่ไหนไปชมกันครับ
สัปดาห์ที่แล้วโรงเรียนเกวลินวิทยาประเดิมสนามทำไปได้3คะแนน มาดูกันว่าวันนี้โรงเรียนนราธรจะทำคะแนนขึ้นนำได้หรือไม่ แล้วใครล่ะครับที่จะอาสาเป็นตัวแทน
หนูชอบเล่นบอลค่ะ อยากเป็นทีมชาติครับ หนูพร้อมแล้วค่ะ
น้องๆทั้ง5คนจะต้องพบกับบททดสอบเพื่อค้นหาตัวแทนสุดยอดนักเตะประจำโรงเรียนใครแม่นยำที่สุดจะได้เข้าไปเป็นตัวแทนในรอบสุดท้าย ดูครับโรงเรียนนี้เตะแม่น ต้องคัดกันหลายรอบ จนสุดท้ายก็ได้น้องอิกมาเป็นตัวแทน เกมในรอบสุดท้ายน้องอิกจะต้องเตะบอลล้มโดมิโนถ้าได้มากกว่า3จะขึ้นนำทันที
เตะให้ ตรงเป้า ไปเลยนะ สู้
ต้องล้มให้ได้มากกว่า3นะครับ จะล้มได้กี่ชิ้น
ซุปเปอร์ดรีมท้ากับทาย ข้อนี้พวกเราต้องทายว่าเพื่อนจากโรงเรียนนราธรจะเตะบอลล้มโดมิโนได้มากกว่า 3 อันหรือไม่ ถ้าทำได้จะขึ้นนำครับ คือตอนนี้เตะไปแล้ว 2 อันล้มใช่ไหมลูก เตะครั้งนี้จะได้มากกว่า 3 ไหม
คิดว่าได้
มากกว่าแต่ว่าไม่ถึง10ลูกแรกที่เขาเตะไป มันเบี้ยว
มันแรงส่งไม่ดีครับแต่ว่ามันก็ยังล้มได้อยู่
ทายว่า
ทำได้ครับ
ทำได้ครับ
ทำได้ครับนราธรครับเพื่อนมั่นใจในเราว่าทำได้อย่าให้เพื่อนผิดหวังนะจ๊ะ
ดูครับ และโรงเรียนนราธรทำคะแนนขึ้นนำด้วยสถิติ 4 คะแนน เก่งกันแบบนี้ก็รับนม HiQ UHT ไปเลยจ้า
ถูกต้องครับ ได้ขึ้นยานอวกาศไปปกป้องโลก เก่งมากครับ ได้เข้ารอบเป็นทีมแรกนะครับสมบัติหนึ่งครับ และสำหรับทางบ้านนะครับพี่ซุปมีคำถามมาถามพวกเราว่าเมืองสองแควหมายถึงจังหวัดอะไรครับทราบแล้วรีบเข้ามาตอบเลยครับพี่ซุปมีของที่ระลึกรอพวกเราอยู่จ้า
ร่วมสนับสนุนทุกความฝันไปกับนม HiQ UHT
ฉันฝันว่าวันหนึ่งเขาจะไปได้ตามฝัน เป็นที่ชื่นชม และได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง
สถาบันวิจัยนิวทริเซีย ผู้เชี่ยวชาญโภชนาการตั้งแต่ช่วงตั้งครรภ์ให้นมบุตรและเด็ก ขอแนะนำ HiQ Super Gold ที่มี DHA เพิ่มเป็น 34 มิลลิกรัม และซินไบโอติก HiQ Super Gold
นานาไปพักเถอะ
นี่สิทิปโก้ซุปเปอร์คิด น้ำผลไม้ทิปโก้ซุปเปอร์คิดสนุกได้ทุกวัน
ขนมอะไรเอ่ยชื่อก็โตเม็ดก็โต เวลาเรียกอะต้องทำปากอย่างแค่เนี้ย นี่
ชื่อโตแม่โต
ราดคาราเมลด้วย
อ๋อ
โตโร่ไง ใหม่โตโร่รสช็อกโกแลตและกลิ่นสตรอเบอรี่ลองซะ
เลโก้นินจาโกใหม่โถถูกนักรบอนาคอนไดรไล่ล่ารีบสร้างโบโดบลัสเตอร์ให้คล่อง ออกไปลุยกันเลยสอยอนาคอนไดรลงให้ได้มันกับเลโก้นินจาโกชุดใหม่ได้แล้ววันนี้
ทำไมเนยแท้อลารียอดขายอันดับหนึ่ง
อร่อย อลาลี่ขายดีอันดับหนึ่งที่ในไทย
ลารี
นู่นลองนู่น
สแน็คแจ็คสองรสใหม่หมึกทรงเครื่องหมึกและหมึกสาหร่ายสาหร่ายจะเต็มสแน็คแจ็คใหม่
หมึกเลิฟ
เปิดเทอมนี้ Faber-Castell จัดหนักจัดเต็มกับโปรโมชั่นถูกจริงดีจริง เพียงซื้อชุดดินสอสีไม้ Faber-Castell ที่ร่วมรายการรับฟรีชุดเครื่องเขียนไปเลย ทั้งถูกทั้งฟรีแบบนี้มีจำนวนจำกัด รีบๆกันหน่อย วันนี้ถึง 30 มิถุนายนนี้เท่านั้น
กินปะ
คิดอะไรอ่ะ
อร่อยทั้งแท่งทิวลี่สติ๊ก Stick Together
Jack and Jill.
สนับสนุนทุกความเก่งไปกับน้ำดื่มผลไม้ตราทิปโก้ซุปเปอร์คิส
ภารกิจในช่วงซุปเปอร์คิดนะครับ ไปพบกับตันและวินเทอร์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ภารกิจท้ายกชั้นกับการเล่นแบบไทยจะสนุกแค่ไหน ไปชมที่ในโรงเรียนจ้า
มากันที่โรงเรียนปิยวัฒนศาสตร์ พบกับสีเขียว สีแดง สีม่วง และสีส้ม น้องๆทั้ง 4 ทีมจะต้องแข่งกันชักกระเยอะม้าก้านกล้วย ทีมไหนคว้าธงได้ก่อนเป็นฝ่ายชนะ ใครจะแข็งแรงที่สุด สูสีมาก สีส้มเข้ามาใกล้ สูสีมาก ใครจะชนะครับ
ซุปเปอร์คิดท้ากับทาย ข้อนี้พวกเราต้องทายว่าสีใดจะคว้าชัยครับ ระหว่างสีเขียวกับสีส้ม
ผมว่าสีส้มครับ
เขียวเข้ามาแล้วนะ เขียวเข้ามาใกล้แล้วนะ
แต่ว่าสีส้มเขาจับได้แล้วเขาจับพลาดเขาก็อาจจะอยู่ใกล้กว่าไงครับ
คือจังหวะโอกาสมีมากกว่า เขียวไม่มีลุ้นเลยเหรอ
ครับ
สีที่คว้าชัยคือ
สีส้ม
สีส้มครับเพื่อนมั่นใจมาก อย่าให้เพื่อนเสียใจเชียวนะ
มาดูครับ สีเขียวหรือสีส้ม และ สีส้มเป็นฝ่ายชนะไป เก่งกันขนาดนี้ก็รับน้ำผลไม้ตราทิปโก้ซุปเปอร์คิสไปเลยจ้า
ถูกต้องเข้ารอบครับ ได้ขึ้นยานอวกาศไปเตรียมปกป้องโลกครับ เข้ารอบเป็นทีมที่สอง ได้เวลาของซุปเปอร์เกมนะครับพบกับข้าวเจ้าและคิมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ซุปเปอร์เกมกับการตะลุยดินแดนวรรณคดีไทยครับตอนนี้ต้องเอาใจช่วยสุดสาครข้ามไปเกาะแก้วพิสดารให้ได้ครับ
เอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงซุปเปอร์เกมครับตะลุยโลกวรรณคดีไทยครับเฮ้ตอนนี้หัวหน้าบุกมาที่โรงเรียนพึงลำลึกครับขอเสียงเด็กพึงลำลึกหน่อยแล้ว กับด่านของซูโม่มินิคุกกี้ครับเขาจะข้ามไปเกาะแก้วพิสดารแล้วปีนว่ายน้ำข้ามทะเลมาช่วยคุณครูได้หรือเปล่าสุดสาครอับดุลลาครับลุย สุสาครลุกขึ้นมาแล้วสุสาครวิ่งเข้ามาในกรงแล้วสุสาครเข้ามาในกรงสุสาคร หลังจากเราสูญเสียตัวประกันที่เป็นคุณครูไปเราก็เลยไปจับเด็กมาเป็นตัวประกันแทน
หลังจากที่เปลี่ยนตัวประกันยังไม่มีสุดสาครคนไหนข้ามไปเกาะแก้วพิสดารได้เลยต้องไปลุ้นที่คนสุดท้ายครับ
สุดสาครเบญจมินครับเชิญครับ เดินหน้าเต็มกำลังครับเบญจมินจะโดดแล้วครับเบญจแมว นายมีคนมาช่วยแล้วอุ้ยเอาอุ้ยเอา โอ้ยดีใจไหมดีใจรักกันมากเลย ด่านของซูโม่มินิคุกกี้ครับสุดสาครข้ามมาเกาะแก้วพิสดารสำเร็จ2 คนนะจ๊ะ
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราด้วยเกมโดดขึ้นเกาะ กระโดดขึ้นมาอยู่บนเกาะได้ทั้งสองคนทำได้เข้ารอบครับ เตรียมตัว มาครับ ส่งตัวไว้ส่งตัวไว้เหลือที่ให้เพื่อนนะครับเหลือที่ให้เพื่อนด้วยพระเจ้าถ้าพร้อมแล้วไปครับ ทำได้ครับยอดเยี่ยมครับเก่งมากครับ ได้ขึ้นยานอากาศไปปกป้องโลกครับ และสำหรับทางบ้านนะครับพี่ซุปมีคำถามถามพวกเราว่าเมืองสองแควหมายถึงจังหวัดอะไรครับทราบแล้วรีบเข้ามาตอบนะครับมีของที่ระลึกรออยู่จ้า
ร่วมทดสอบพลังกายพลังใจในช่วงซุปเปอร์เกมกับซูโม่
ขนมซูโม่กลายเป็น กระต่ายไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ขนมซูโม่กลายเป็นผีเสื้อ และซูโม่ก็กลายเป็นขนม
ซูโม่มีสองรสอร่อยชิ้นเล็กแต่ความสนุกไซส์ใหญ่
ขนมอะไรเอ่ยชื่อก็โตเม็ดก็โต เวลาเรียกอะต้องทำปากอยู่แค่เนี้ย นี่
ชื่อโตเม็ดโต
ราดคาราเมลด้วย โอ้ โตโร่ไง ไม่โตโร่รสช็อกโกแลตและกลิ่นสตรอเบอรี่ลองซะ
เปิดเทอมนี้เฟเบอร์คาสเทลจัดหนักจัดเต็มกับโปรโมชั่นถูกจริงดีจริงเพียงซื้อชุดดินสอสีไม้เฟเบอร์คาสเทลที่ร่วมรายการรับฟรีชุดเครื่องเขียนไปเลยทั้งถูกทั้งฟรีแบบนี้มีจำนวนจำกัดรีบๆกันหน่อยวันนี้ถึง 30 มิถุนายนนี้เท่านั้น
นู่นลองนู่น
สแน็คแจ็คสองรสใหม่หมึกทรงเครื่องหมึกและหมึกสาหร่ายสาหร่ายจะเต็มสแน็คแจ็คใหม่
หมึกเลิฟ
ที่เมืองเลโก้สุดยอดยานยนต์จะประลองความเร็วกัน เอาซิ่งไปเลยฮะมีรถขวางอยู่ สร้างรถลากขึ้นมา เข้าเส้นชัยแล้วซิ่งไปกับเลโก้ซิตี้ชุดใหม่ได้แล้ววันนี้
สุขเพราะมีคู่ทิวลี่ทวิน Twin Forever
Jack and Jill
นานาไปพักเถอะ
นี่สิทิปโก้ซุปเปอร์คิด น้ำผลไม้ทิปโก้ซุปเปอร์คิดสนุกได้ทุกวัน
ขนมอะไรเอ่ยชื่อก็โตเม็ดก็โต เวลาเรียกอะต้องทำปากอยู่แค่เนี้ย นี่
ชื่อโตเม็ดโต
ราดคาราเมลด้วย โอ้ โตโร่ไง ไม่โตโร่รสช็อกโกแลตและกลิ่นสตรอเบอรี่ลองซะ
ร่วมทดสอบพลังกายพลังใจในช่วงซุปเปอร์เกมกับโตโร่
สนุกกันต่อกับซุปเปอร์เกมนะครับขอเชิญพบกับเปปเปอร์และบีมครับ สวัสดีครับ เกมนี้เป็นเรื่องราวของรามเกียรติ์ครับเราต้องเอาใจช่วยคุณหนุมานหยุดยั้งพระอาทิตย์ครับ
<laughs> นี่ ยักษ์ ท่าเมื่อกี้เรียกว่าท่ายักษ์ซักผ้า <laughs> มาถึงด่านนี้ครับด่านของโตโร่ครับเขาบอกว่าคุณครูโรงเรียนนี้หน้าตาดีที่สุดแล้ว ทศกัณฐ์อย่างเราไม่ยอมหนุมานมาต่อกรแน่นอนยังไงก็ชนะเราไม่ได้ หนุมานนี่ไปดู เดียวลวกเลย
เกมนี้ยังไม่มีหนุมานคนไหนที่จะสามารถต้านทานพระอาทิตย์ได้ แบบนี้คุณครูก็เปียกสิครับ
หนุมานคนนี้ครับเขาชื่อว่าฮาดิสครับใครเป็นเพื่อนฮาดิสบ้างขอดูมือหน่อย โอ้ มา สองคนมาเป็นเพื่อนกันมาไปอยู่เป็นเพื่อนคุณครู ไปเข้าไป เพื่อนกันไงเพื่อนกันต้องรักกันฮาดิสจะได้ช่วยหมดเลยทีเดียวปล่อยได้ นัว ไม่รอดแน่นอนหัว
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้เราต้องทายว่าคุณหนุมานจะหยุดยั้งพระอาทิตย์ได้หรือไม่ครับ
น่าจะรับได้ เพราะว่าเท้าเขายังอยู่ต้นๆอยู่ ยังไม่ถึงตอนท้าย
ครับ
มันก็เลย ยังไม่ตกนะ
ทำไมบิมคิดว่ารับได้ครับ
ก็เพราะว่าเขาตั้งฐานได้ดี
อ๋อคือเขาตั้งหลักได้มั่นตั้งหลักได้มั่นนะครับเปเปอร์และบีมทายว่า
ได้ครับ
ได้ครับคุณหนุมานครับคุณหยุดยั้งพระอาทิตย์ได้จริงหรือเปล่าครับ
หัว ฮาดิสช่วยไม่ได้อ่ะ ไปจัดไป และในด่านของโตโร่ครับไม่มีหนุมานตนไหนช่วยคุณครูสำเร็จเลยสักคนเดียวครับผม
ไม่ถูกจ้า ได้เป็นกองเชียร์นะครับได้กองเชียร์เพิ่มหนึ่งคู่ครับปรบมือหน่อย ภารกิจสุดท้ายครับเอาใจเชียร์กันด้วยนะครับพบกับเปปเปอร์มินต์และก็ปั้นครับ สวัสดีครับนี่คือเรื่องราวของไกรทองครับไกรทองกำลังจะบุกถ้ำคุณชาละวันครับ
มาถึงด่านของ ทิวลี่ทวินครับจระเข้ชาลาวาลาล่าของเราเนี่ยจับคุณครูเป็นตัวประกันเอาไว้เพื่อให้เจ้าไก่ทองน้อยมาช่วยสำเร็จไก่ทองเนมมา อาโถ เอาไว้คุณครูก็
การบุกถ้ำชาละวันไม่ใช่เรื่องง่ายๆซะแล้ว ตอนนี้ไกรทองสามารถบุกไปช่วยคุณครูได้แค่คนเดียว ต้องไปลุ้นที่คนสุดท้ายครับ
คุณครูก็ถูกช่วยไปแล้วเรามีพิธีอัญเชิญตัวประกันผู้วักวักวักผู้วักวักวัก เห็นไหมเด็กออกไม่ได้เพราะถูกจับเป็นตัวประกันแล้วไหนลองออกมาดิออกได้เปล่าเห็นไหมออกได้ ไก่ทองวัดลงมา เฮ้ย ปุ๊บปั๊บเลยอ่ะ เอาได้เลยอ่ะ โชคดีนะและในด่านของทิวลี่ทวินครับไกลทองของเราช่วยเพื่อนสำเร็จ2 คนนะจ๊ะ
ร่วมทดสอบพลังกายพลังใจในช่วงซุปเปอร์เกมกับทิวลี่ทวิน
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราด้วยเกมสไลด์หลบโป่ง ใครคนใดคนหนึ่งมาอยู่ในพื้นที่สีเขียวนี้ได้พอดิบพอดีเข้ารอบทั้งคู่ครับเตรียมตัว ไปครับ คนแรกได้ไหมเบาไปหรือเปล่า โอ้ยนิดเดียวครับเกือบทำได้ครับเชิญรับรางวัลครับ เปปเปอร์มินต์ส่งปั้นนะครับไปครับ เบาไปหรือเปล่าครับโอ้เบาไปเยอะครับ แรงไม่พอ และวันนี้ครับเซนต์โดมินิกได้ไปปกป้องโลก3ทีม รวมพลังปกป้องโลกนะครับถ้าทำได้สำเร็จพี่ซุปมีอุปกรณ์กีฬาและคอมพิวเตอร์มอบไปกับโรงเรียนของเรารวมมูลค่า 30,000 บาทครับ ปกป้องโลกครับ ยิงอุกกาบาตไหมลูกเบาไปครับเบาไปใช้ได้ใช้ได้เล่นใหม่ยิงใหม่ครับเล่นใหม่ยิงใหม่ เล่นครับ โอ้โหเฉียวไปนิดเดียวครับเฉียวนิดเดียวครับเอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่ยิงดีมากใกล้โลกมากครับใกล้โลกมากเล่นครับเล่นครับเล่นครับโอ้ยนี่พี่ซุปครับ มีลูกหนึ่งใกล้เคียงจริงๆครับกองเชียร์จ๋า
ร่วมสร้างสรรค์เยาวชนโดย สแน็คแจ็ค นมไฮคิว UHT น้ำผลไม้ตราทิปโก้ซุปเปอร์คิส ซูโม่ โตโร่ ชิลลี่ทวิน
มาเป็นสมาชิกแฟนเพจซูเปอร์จิ๋วกันดีกว่านะครับค้นหาคำว่าซูเปอร์จิ๋วใน Facebook คลิกไลค์หรือว่าถูกใจ เท่านี้ก็ได้เป็นสมาชิกของเราแล้วนะครับ ทุกสัปดาห์พี่ซุปมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกครับ สัปดาห์นี้ถามว่าเมืองสองแควหมายถึงจังหวัดอะไร ทราบแล้วรีบเข้ามาตอบนะครับพี่ซุปมีของที่ระลึกรอน้องๆอยู่ครับ และฝากคลิกไลค์2แฟนเพจครับแฟนเพจพี่ซุปซูเปอร์จิ๋วและแฟนเพจซูเปอร์จิ๋วแมกกาซีน ติดตามชมซูเปอร์จิ๋วได้ใหม่ทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ วันนี้พี่ซุปและเซนต์โดมินิกต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ